ในยินเสียงนี่บอกเลยว่าคนแหนมจนบิดหายลำม,มือนี่นี่ก็จะพาไปกินปิ้งย่างอาหารทะเลแซ,บซ่บสดแต่ว่าห้านเพ่นนี่เป็นห้านสิ้นด้านเด้อจะขายเป็นกิโลในนั้นก็จะมีหอยหวานหอยแข็งกุ้งปลาหมึกปูแมงกะพรุนสิ้นหมูสามสัน้นน้หมูสิน้นงวเสื้อห้องให้ขาลาย,ยงวากระมีตับกะมีปากกะมีเต่าหูลูกสิ้นปูอัดมีไว้ไว้กะมีครบนะจ๊าและในซองเปิดห้านี่ขายเป็นกิโลแบบรวมแสนเจ็ดสิบ พันกีบซื้อครบ2กิโลแถมแ๊ปซี่ฟีหนึ่งตัวนีกำหนดแกฮอตมันที่5เดือน6ปี2014นี้เท่านั้นเด้อมีใครจะกินเป็นจุ่มเพี้ยกับมีเด้อเพิ่มเงินเพียงแต่30,000กีบมักแบบใดก็มาจอกมาจัดตามจอกตามใจเลยนะจ๊ะและต่อไปนี้ทุกคนก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศการจวดแบบแทบๆของพวกทัางครอบครัวนักรีวิวก็เป็นครอบครัวเน้นที่แซนจะอบอุ่นซึ่งจะมีภายในนั้นกับไปเบิ้งกันเลย let's go

เห็นแล้วบอดทุกคนความสดความเป็นตแนะแซบหน้าพากันตามไปลองจัดบังเดอ้อหานซี้นดาดบ้านหมู่ตั้งอยู่บ้านดงคำสา <c oughs> เข้าไปในห้อมทีเสาสามเลี้ยวซ้ายไปอีกหน,หน่อยนึงแล้วก็จะเห็นห้านอยู่เบื้องขวามือหานเพิ่นแม่นเปิดทุกมือตั้งแต่เวลา4ี่โมงแรงจนฮอด11อโมงกลางคืนหานี่แซบแท้แซบจริงบริกินจะาตายคากสุด